วิชาชีพ เพื่อรับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2566 ระดับภาคเหนือ ท่านสมศักดิ์เขียวแสงใสผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านพินิจบุญโสภา ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลก ท่านธนพัฒน์มั่นคง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ ท่านวิเชียรเชิดชูตระกูลทอง รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ ท่านวิริหารเท้าคำมา ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีวศึกษาภาคเหนือ ท่านจารุณีมณีขัด ศึกษานิเทศชำนาญการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีวศึกษาภาคเหนือ และท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางรัชดาพรมลิซ้อน ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ ขอต้อนรับคณะอนุกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ ในวันนี้วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ได้จัดการเรียนการสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ซึ่งมีภารกิจหลักคือการจัดการฝึกอบรมวิชาชีพแก่ประชาชน ทั้งทางด้าน Upskill Reskill และ Reskill ดำเนินการพัฒนาและยกระดับคุณภาพสถานศึกษาวิชาชีพ โดยมีเป้าหมาย ผลิตพัฒนากำลังคนฝึกอบรมวิชาชีพให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการอาชีวศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ ได้กำหนดกลยุทธ์ โดยมีการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐาน มีระบบประกันคุณภาพการศึกษา ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการ พัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ให้เหมาะสมกับยุคปัจจุบัน ครูผู้สอนจากนี้วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ ยังได้ให้ความสำคัญในการบริการด้านวิชาการและบริการด้านสถานศึกษา ด้านครูและด้านคุณภาพผู้เรียน ซึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้แก่สถานศึกษาเป็นอย่างยิ่ง และในวันนี้ค่ะ วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ มีความพร้อมเข้ารับการประเมินสถานศึกษาวิชาชีพ เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ปีการศึกษา 2566 ด้วยความร่วมแรงร่วมใจจากคณะครู ผู้เรียน ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และคณะผู้บริหาร ในนามวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ ขอต้อนรับคณะอนุกรรมการทุกท่านเข้าสู่กระบวนการประเมิน รับชมวิดีทัศน์ แนะนำวิทยาลัย และการนำเสนอข้อมูลทั้ง 6 ด้าน ตามข้อกำหนดการประเมินเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ประธานกรรมการวิทยาลัย ท่านที่สองคุณสัตตบงกฎชัยวงศ์ผู้แทนผู้ปกครอง ท่านที่สามคุณสุภาวดีชลายนผู้แทนศิษย์เก่า และในลำดับต่อไปจะเป็นคณะรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ท่านต่อไปครูกันทิพย์เอื้อไมตรีภิรมย์ผู้แทนฝ่ายบริหารทรัพยากร ท่านต่อไปครูวิทยามุกมณีผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านต่อไปครูนิพาพรนันตาผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านต่อไป ครูวงศกรวงปานผู้ทรงคุณวุฒิ และครูกศิลาทองเชื้อผู้ทรงคุณวุฒิ
และอดีตครูสารพัดช่าง เชียงใหม่นะครับ รางวัลสถานศึกษาพระราชทานนับว่าเป็นรางวัลอันทรงคุณค่านะครับของสถานศึกษา นะครับเป็นงานที่เป็นรางวัลที่มีเกียรติและเป็นสิริมงคลนะครับ วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ มีการเตรียมพร้อมในการที่จะรับการประเมินสถานศึกษาพระราชทาน ให้ประสบความสำเร็จ โดยอาศัยทฤษฎีและหลักการ แนวทางปฏิบัติเพื่อให้เกิดกระบวนการทำงานโดยมีระบบขั้นตอนและวางแผนที่มุ่งมั่นไปสู่เป้าหมาย เป็นสิ่งสำคัญมุ่งมั่นพัฒนาจังหวัดนะครับสอดคล้องกับนโยบายของสส.นะครับสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม ภายใต้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็ ในการประเมินครั้งนี้นะครับก็หวังว่า คงจะได้รับคำแนะนำดีๆ จากคณะ
เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ในฐานะที่ดิฉันเป็นผู้ปกครองนะคะนายธนทัศน์ชัยวงศ์ น้องนักศึกษาพิเศษและรับทุนกสศ ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่เป็นอย่างดี เปิดโอกาสให้น้องได้ศึกษาต่อในระดับชั้น
ที่ เป็นผู้แทนศิษย์เก่า หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ ดิฉันอยากจะบอกว่าดิฉันภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาเรียนที่นี่เรียนหลายวิชาเลยนะคะ เพ่นพ่านไปเรียนหลายวิชามากด้วยความประทับใจ แล้วก็ ยืนยันว่าการเรียนที่นี่เนี่ยดิฉันสามารถที่จะนำความรู้ ไป apply ใช้กับ วิชาชีพที่ ประกอบอยู่ปัจจุบันนี้ ดิฉันเป็นเกษตรกรนะคะ ดูเหมือนแบบไม่น่าจะใช้ได้เยอะนะคะ แต่อยากจะบอกว่าวิชานี้เนี่ยพอเรียนพื้นฐานไปเนี่ยทำให้การ present
ตลอดนะ ภาพที่เห็นตั้งแต่อดีตจนถึงวันที่ส่งแต่ละครั้งนะก็จะมีความรู้สึกว่าประทับใจตั้งแต่เริ่มแรกเลยฮีตฮอยบอกเก่านะเคารพสิ่งที่เราเคารพบูชาตั้งแต่ตรงลานข้างล่างนะและก็ได้เสริมพลังให้กับชุมชนที่ เกษียณอายุแล้วนะวาลีลาศอันนี้ก็คือเป็นการสร้าง บุคลากรหรือบุคคลประชาชนให้กับจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะคือผู้สูงอายุก็ยัง มีสุขภาพที่ดีนะตลอดมาวันนี้วัตถุประสงค์ก็คือเท่าที่ เรารับทราบกันนะรางวัลนี้เป็นรางวัลที่ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะคะ ใครๆก็อยากจะได้เมื่อได้มาแล้วเราก็ภาคภูมิใจและสิ่งที่เราจะต้องคงไว้นั่นก็คือสิ่งที่เรา การันตีกับใบและการันตีคุณภาพสิ่งที่เราจะต้องสานต่อนะคะวันนี้ถ้าท่านได้รับรางวัลในสถานศึกษาประกอบวิชาชีพนะคะก็ยังคงติดป้ายนี้ไปตลอดในการติดป้ายนั้นก็ขอให้ระลึกเสมอว่านี่คือรางวัลที่เราทำไม่ได้ทำคนเดียวนะเราทำเพื่อ มวลชนนะเพื่อมวลชนเพื่อประชาชนนะคะ ในวันนี้ท่านถัดมานะท่านพินิจบุญโสภาอนุกรรมการท่านที่สองนะคะแล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะคะท่านผอ.ธนพัฒน์นะคะ มั่นคงเกือบลืมชื่อเกือบลืมนามสกุล <laughs> ที่จริงเราทำงานด้วยกันหลายครั้งนะคะอีกท่านหนึ่งนะคะท่านวิเชียรด่านตระกูลทองโทษเชิดชูตระกูลทอง <laughs> นะคะท่านสน.วิหารอันนี้เจ้าของโครงการนะ รางวัลพระราชทานนะและก็อันนี้ก็คือน้องนะน้องจารุณีศึกษานิเทศเช่นกันนะค่ะนะวันนี้คนที่ไม่มีคู่คือประธานไม่มีคู่ <laughs> เราได้จับคู่ชี้ผิดใช่ไหมคะ นะเพราะว่าท่านมีเสน่ห์ต้องมองทางท่านเสมอเลยนะท่านที่สองนะคะท่านบริหารด้านการบริหารหลักสูตรและก็งานวิชาการท่านปัญญาชาติเดี๋ยวสักครู่นะคะสักครู่ท่านจะมาเพราะว่าท่านเป็นประธานเปิดงานที่วิทยาลัยและท่านบอกว่า confirm กับเราแล้วว่ากำลังเดินทางมานะก็เดี๋ยวเราก็ดูไปวนไปวนมาแถวนี้นะคะ ราม ชินราม มะยงชิดใช่ไหมแล้วก็หลายๆอย่างรู้สึกว่าตอนนั้นงานเกษตรเลยเหมือนงานเกษตรเลยนะสุดเยี่ยมนะคะความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษาชุมชนด้านที่4ท่านพินิจนะท่านพินิจวงศ์โสภา
ชอบด้านที่ 1 คุณภาพนักศึกษา ท่านที่2การท่านที่ 4 ครูสุรชาติรัตนะรับผิดชอบด้านที่ 4 ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับชุมชน ท่านที่ 5 ครูกนกการรัตนะรับผิดชอบด้านที่ 5 บุคลากรและการบริหารงานของบุคลากร และท่านที่ 6 ครูธันทวัฒน์นิจจันทร์พันศรีรับผิดชอบด้านที่ 6 ความดีเด่นของสถานศึกษาครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็นการเยี่ยมชมสถานที่อาคารเรียนของวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ ครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับ